งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวท็อปสุดของหมวดครัวเรือนกันนะครับ นี่เลยปุ่มการใช้งานหลากหลายมาก เริ่มกันที่ปุ่มแรกนะ vacuum seal cancel ก็คือตัวนี้จะสามารถซีลสุญญากาศ แล้วก็ปิดปากถุง รวมถึงเป็นปุ่มที่หยุดการทำงานฉุกเฉินได้ภายในปุ่มเดียวกันนะครับ ปุ่มที่ 2 คือปุ่ม pressure นะครับ ก็จะมีทั้ง normal gentle คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการให้เขาซีลแบบนุ่มนวลก็คือ gentle นะครับ กดอย่างนี้ก็จะเป็นซีลแบบนุ่มนวลหรือ normal ก็จะดูดสุญญากาศปกตินะครับ เอาไว้ใช้สำหรับสินค้าที่ช้ำง่าย เช่นเนื้อปลา เนื้อสัตว์อะไรเงี้ยครับ หมวดต่อไปเราก็จะสามารถเลือกได้อีกว่าสินค้าเป็นแบบแห้งก็จะเป็นโหมด dry moist มีน้ำเล็กน้อยก็จะไปเลือกที่ moist แบบนี้นะครับ ส่วนการทำงานของเขาถ้าเราเลือกที่โหมด moist นะครับ อธิบายคร่าวๆนะครับของ canister กับ marinate นะครับ canister แปลว่ากระปุกสุญญากาศก็จะเป็น 2 ตัวนี้แบบนี้นะครับ กระปุกสุญญากาศ แล้วก็ในหมวดของ canister อีกก็สามารถใช้กับเจ้าไวน์แบบนี้ได้ด้วย อ่ะสุดท้ายคือโหมด marinate นะครับ marinate แปลว่าหมักนะครับ ก็จะเอาไว้สำหรับหมักพวกเนื้อหมักอะไรพวกนี้ครับ คือถ้าเราหมักด้วยระบบสุญญากาศนะครับ เราจะใช้เวลาเพียง 15 นาที ก็จะหมักเทียบเท่ากับที่เราต้องหมักเนื้อไว้เป็นชั่วโมงชั่วโมง หรือข้ามคืนทิ้งไว้ในตู้เย็นนะครับ manual seal ก็คือเราต้องการให้เขาแค่ซีลปิดปากถุงอย่างเดียว ก็สามารถกดตัวนี้ได้เลย เดี๋ยวเราเริ่มที่การซีลสุญญากาศดูก่อนนะครับ เราจะลองกันที่เจ้าเห็ดหอมอันนี้นะครับ เปิดเครื่องนะครับ สินค้าเข้าไปปิดมาให้เสียงดังสองข้างนะครับ ทีนี้เราก็จะเลือกนะครับว่าจะเป็น normal หรือ gentle อันนี้ถ้าสมมติผมต้องการซีลแบบนุ่มนวลนะครับ แล้วก็ให้ปิดปากถุงโดยที่เป็นของแห้งก็เป็น dry อย่างนี้เซตทุกอย่างเสร็จแล้วเราสามารถกด vacuum ได้เลยครับ จะสังเกตว่าทุกอย่างจะทำอัตโนมัติไฟจะขึ้นที่ manual seal นะครับ ก็จะทำให้รู้ว่าตอนนี้เครื่องเขากำลังซีลปิดปากถุงอยู่นะครับ แล้วเราจะรอกันอีกสักพักหนึ่งหลังจากไฟ manual seal เสร็จก็จะเป็นการเสร็จ process นะครับ แบบนี้กดปุ่มทั้งสองข้างนะครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ลองกันที่ manual seal แล้วกัน ผมจะขยับมาหน่อยนึงนะครับ ตรงแถบซีลตัวนี้ อันนี้ยังมีอยู่แถบเดียวนะ กด manual seal เลย รอสักครู่จนกว่าไฟจะดับหลังจากไฟดับแล้ว อันนี้คือผลลัพธ์ที่ได้ฮะ ก็จะมีแถบซีลเพิ่มขึ้นมา นี่คือหมวด manual seal นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอีกอันหนึ่งจะเป็นสินค้า ผมให้เป็นแบบ normal และปกติแล้ว แต่ว่าเราเปลี่ยนที่ตัวอาหารเนี่ยว่ามี moist เล็กน้อยนะครับ เหมือนเดิมครับ เอาเข้าไป ปิดถูก จัดเรียงนะครับ จัดเรียงให้สวยงามก่อน กดปุ่มเดิมเลยครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ไฟ manual seal ขึ้นก็คือเครื่องเขากำลังซีลปิดปากถุงให้เราอยู่นะครับหลังจากเสร็จนะครับ อันนี้คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับ แน่นหนาเลย ต่อไปเราจะมาลองกันที่โหมด canister ของเรานะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ ให้เสียงดังแก๊กแบบนี้ แล้วต่อสายอุปกรณ์ที่ให้มาเข้าด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ กดเข้าไปให้แน่นนะครับ ให้มิดเลย เข้าไปมิดประมาณนี้เลย กดลองที่ปุ่ม canister เลยครับ วิธีสังเกตว่าเขาทำงานหรือเปล่านะครับเราลองอย่างนี้เลยก็ได้เขาจะดูดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจสามารถกดหยุดได้แบบนี้ อันนี้คือเขาดูดสุญญากาศแล้วนะครับถ้าผมเปิดจุกนี้ก็คืออากาศจะไหลออก ได้ยินนะครับโหมด canister นี้สามารถใช้งานกับเจ้า ไวน์ได้อีกด้วยเราเอาตัวนี้ออกก่อนเราจะเห็นอันนี้แล้วเราก็เสียบเข้าไป ให้แน่นนะครับกด canister เหมือนเดิม การ canister ของไวน์ตัวนี้ดียังไงมันจะลดปฏิกิริยาออกซิเดชันของเจ้าไวน์ทำให้เราสามารถเก็บรักษาไวน์ได้นานขึ้นไวน์ไม่เปรี้ยวไวน์รสชาติไม่เสีย หมวดสุดท้ายหมวด marinate ของเราเราก็ต้องประกอบเครื่องเขากลับไปเหมือนเดิมกด marinate ครับ ปกตินะครับเวลาการหมักเนื้อเนี่ยครับมันจะกินเวลาของคุณเป็นหลักชั่วโมงหลักวันต้องไปแช่ช่องฟรีซเสียเวลามากๆครับแต่การที่เราหมักด้วยระบบสุญญากาศเนี่ยมันใช้เวลาเพียงแค่15นาทีเท่านั้นหลักการทำงานของเขาก็คือตัวสุญญากาศจะเข้าไปเปิดเหมือนรูขุมขนของตัวเนื้อสัตว์ของเราเพื่อให้วัตถุดิบที่เราใส่เข้าไปเนี่ยหมักเข้าไปถึงตัวเนื้อของเขาจริงๆตัวเครื่องจะดูดสุญญากาศไปเรื่อยๆเป็นเวลา1นาทีหลังจากนั้น40วินาทีจะคงความดันในกระปุกนี้อยู่แล้วหลังจากนั้นก็จะปล่อยให้ก๊าซเข้าไปอีก20วินาทีรวม process ทั้งหมดเป็นเวลา2นาทีนะครับเราจะทำวนซ้ำอยู่เงี้ยประมาณ7รอบก็จะรวมเวลาทั้งหมดประมาณ 14-15 นาทีคุณก็จะได้เนื้อหมักสมบูรณ์เรียบร้อยนำไปใช้งานได้เลยครับ ที่ตัดถุงมันก็จะใช้สำหรับพวกถุงแบบม้วนแบบนี้เราสามารถตัดตามการใช้งานของเราได้เลยแค่นี้ฮะ เสร็จแล้วฮะทำรอยปุให้เขานิดนึงเอาขึ้นมานะครับแล้วก็ฉีกกดลงดึงลูดไปนะครับอันนี้ก็จะได้รอยปรุแบบนี้มา อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันโดยรวมทั้งหมดของเจ้าเครื่อง VC77 ตัวท็อปของเราในหมวดของครัวเรือนนะครับ